สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hok ค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติสุดระทึกใจจากทั่วโลก เกิดเหตุการณ์แผ่นดินวิปโยคในกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ที่เมืองคูน่าทางตะวันออกของประเทศอัฟกานิสถาน พื้นที่ภูเขาอันห่างไกลและทุรกันดารได้กลายเป็นศูนย์กลางโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของชาวเมือง เมื่อเวลาราว 23:47 น.ซึ่งเป็นเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่ต่างหลับไหล หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวี่วัน ทันใดนั้นแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 6.0 ก็ได้สั่นสะเทือนพื้นที่โดยรอบ ด้วยความลึกเพียง 8 กิโลเมตร ทำให้แรงสั่นสะเทือนทวีความรุนแรง และก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลเกินคาดคิด ท่ามกลางความเงียบสงัดยามวิกาลที่ชาวเมืองกำลังนอนหลับพักผ่อน ต่างต้องสะดุ้งตื่นด้วยเสียงดังสนั่นโครมครามสุดระทึก ตามด้วยแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรง จนบ้านเรือนที่ส่วนใหญ่สร้างจากอิฐโคลนและหินพังทลายลงมาอย่างง่ายดาย ราวกับว่าภูเขาทั้งลูกกำลังสั่นคลอน ประชาชนวิ่งหนีตายออกมาอย่างอลหม่าน หลายคนโชคไม่ดีและถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง หลายหมู่บ้านถูกทำลายราบคาบเกือบทั้งหมด ซากอาคารและสิ่งปลูกสร้างกองสุมกันเป็นภูเขา การเข้าถึงพื้นที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก เมื่อยานพาหนะที่สามารถเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยได้มีเพียงเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ภาพความเสียหายอันน่าตกใจได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 1,411 ราย และผู้บาดเจ็บอีกกว่า 3,200 ราย ทั้งนี้ยอดผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลได้ เพราะภูมิประเทศที่เป็นภูเขา และถนนถูกปิดกั้นด้วยดินถล่ม ทีมกู้ภัยต้องเดินเท้าเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเพื่อเข้าถึงผู้รอดชีวิต รัฐบาลตาลิบันได้จัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานการบรรเทาทุกข์ และระดมเฮลิคอปเตอร์เพื่อลำเลียงผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลในเมืองใกล้เคียง อย่างจาลาลาบัดและคาบู แต่โรงพยาบาลในพื้นที่ต่างประสบกับปัญหาเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอ และขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเวชภัณฑ์อย่างหนักทำให้ต้องมีการร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ วิกฤตแผ่นดินไหวได้สร้างความทุกข์ร้อนใจอย่างแสนสาหัสแก่ชาวเมือง ประเทศที่เผชิญกับภัยแล้งและน้ำท่วมอย่างรุนแรง ผู้คนยากจน ความวุ่นวายของการเมือง และการลดลงของความช่วยเหลือจากต่างชาติ ต้องรับมือกับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เพิ่มความสิ้นหวังให้กับประชาชน ทั้งในคูน่าและเมืองใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบ ผู้รอดชีวิตต้องเผชิญกับความหนาวเย็นและไร้ที่พักพิง พวกเขาพยายามขุดซากปรักหักพังด้วยมือเปล่า เพื่อค้นหาคนรักที่ยังคงสูญหายไป ท่ามกลางเศษซากของบ้านที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยร่วมกัน ความโศกได้ครอบงำชาวเมืองอย่างน่าเศร้า อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าอังกฤษและอินเดีย เป็นสองชาติแรกที่จะส่งความช่วยเหลือไปยังอัฟกานิสถาน อังกฤษจะมอบเงินจำนวน 1 ล้านปอนด์หรือราว 43 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องมือฉุกเฉินต่างๆ เข้าช่วยเหลือเหยื่อแผ่นดินไหว ด้านทางการอินเดียได้มอบเต็นท์สำหรับครอบครัวจำนวน 1,000 หลัง และอาหารจำนวน 15 ตันไปยังอัฟกานิสถาน นอกจากนี้ยังจะส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์อื่นๆเพิ่มเติมไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยค่ะ เกาะฮาวายของสหรัฐอเมริการะทึก เมื่อภูเขาไฟคีลาเวอาเกิดการปะทุขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2568 หมู่มวลลาวาสีแดงฉานพุ่งขึ้นอย่างน่าตกตะลึง เกิดน้ำพุลาวาสูงกว่า 5,000 ฟุต มันปะทุขึ้นพร้อมด้วยแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรง และพื้นดินได้ยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟคีลาเวอาเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคงมีพลังมากที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์ได้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ขณะที่ภูเขาไฟเอตนาบนเกาะซิซิลีของอิตาลีก็ได้ปะทุไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ลาวาหลั่งไหลออกมาจากภูเขาไฟเป็นทางยาว ก่อให้เกิดทัศนียภาพที่งดงาม แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัว วันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2568 พายุฝนถล่มเมืองทรีเอส เมืองท่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลี น้ำท่วมถนนจนกลายเป็นแม่น้ำในฉับพลัน สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวเมือง วันเดียวกันเกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเหนือท้องฟ้าบนเกาะลาปัลมาของประเทศสเปน ท่านผู้ชมเคยพบเจอมาก่อนหรือไม่คะ เรียกกันว่าเมฆโร ขณะที่จีนผวา เมื่อเกิดเหตุดินถล่มครั้งใหญ่บนทางด่วนแชงกรีล่าในมณฑลยูนาน สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้ใช้เส้นทางนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 เกิดฝนตกหนักในกรุงอิสลามาบัด เมืองหลวงของปากีสถาน จนน้ำท่วมขังเป็นวงกว้าง ระดับน้ำในแม่น้ำไลนูลาได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถนนกลายเป็นคลอง รถยนต์จำนวนมากจมแช่อยู่ในน้ำ สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวเมือง
ګاډي په ځای کوي وای. لکه دا څه، لکه څه کوئ؟ لکه دا څال دی، خدای رحم. او هو هو.
และนี่คือนาทีระทึกใจที่อินเดีย เมื่อเกิดเหตุดินถล่มสุดสะพรึงในรัฐหิมาจัลประเทศ บ้านเรือนไหลลงมากับดินภูเขา สร้างความเสียหายอย่างหนัก
भगवान।
ขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมค่ะ หากท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่อง Hok สามารถสแกน QR Code หรือสนับสนุนผ่านเลขบัญชีที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ ทุกๆการสนับสนุนของท่านมีความหมายต่อช่องอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณคุณสมบัติ และผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนช่องอย่างดีเยี่ยม ขอให้ผู้อุปการะคุณทุกท่านได้คืนกลับไปเป็นหมื่นๆเท่าค่ะ ตลอดจนขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจและความเมตตาจากทุกท่านที่มอบให้เสมอมาค่ะ ขอให้ความปรารถนาดีและน้ำใจที่ทุกท่านได้มอบให้ ย้อนกลับไปเป็นความสุข ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะอยู่เคียงข้างกันเช่นนี้ตลอดไปค่ะ และที่สำคัญขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ